BMW Xpo 2025 เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทำให้สายตาทุกคู่ต้องหันมอง ด้านหน้าของรถถูกออกแบบมาอย่างเหนือระดับด้วยกระจังหน้าไตคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW ที่ถูกปรับโฉมให้มีความโฉบเฉี่ยวและหรูหรามากยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวคมพร้อมเทคโนโลยี Adaptive Laser ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน กันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตพร้อมช่องดักลมที่ช่วยเสริมทั้งความดุดันและประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ สีตัวถัง Metallic Blue สะท้อนความหรูหราและพลังสมัยใหม่ที่ทำให้รถรุ่นนี้ดูแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ยืนอยู่ที่งาน BMW Xpo รถคันนี้ดึงดูดทุกสายตาได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร BMW Xpo 2025 คุณจะได้พบกับโลกใหม่แห่งความหรูหราที่มาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำ ภายในตกแต่งด้วยหนังคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้ความสบายแม้ในการเดินทางไกล หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนามาใหม่ มาพร้อมกับ digital cockpit ที่แสดงผลกราฟิกชัดเจนและปรับแต่งได้ตามสไตล์ผู้ขับขี่ บรรยากาศภายในยิ่งหรูหราด้วย ambient light ที่ปรับได้หลายโทนสีเพิ่มความหรูและความทันสมัยให้กับทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียม Harman Kardon ที่ให้เสียงกระหึ่มรอบทิศทางเสมือนอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัวทุกครั้งที่คุณขับรถ ระบบความปลอดภัยก็ถูกพัฒนาไปอีกขั้น BMW Xpo 2025 มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Lane Keeping Assist Adaptive Cruise Control Parking Assistant Plus และระบบตรวจจับวัตถุรอบคัน 360 องศาทำให้ทุกการขับขี่มั่นใจและปลอดภัยสูงสุด การจัดวางปุ่มควบคุมทุกอย่างในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและสะดวกสบาย รวมถึงคอนโซลกลางที่ทันสมัยและหรูหราด้วยวัสดุคุณภาพสูง หันมาด้านหลังของ BMW Xpo 2025 เราจะพบกับงานดีไซน์ที่ลงตัวและแฝงไปด้วยพลัง ไฟท้าย LED แบบ slim ที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและล้ำสมัย กันชนหลังพร้อม diffuser สปอร์ตที่เพิ่มความโดดเด่นและปลายท่อคู่ที่บ่งบอกถึงสมรรถนะอันทรงพลังของเครื่องยนต์ เส้นสายด้านหลังถูกออกแบบให้ไหลลื่น สะท้อนถึงความเป็นสปอร์ตคูเป้ที่ผสมผสานเข้ากับความหรูหราของ SUV พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง รองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างสมบูรณ์ BMW Xpo 2025 ไม่เพียงแค่รถยนต์ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและนวัตกรรมในอนาคต ที่รวมทั้งความสปอร์ตความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่เหนือชั้นไว้ในคันเดียว RevLab Thailand ภูมิใจนำเสนอการรีวิวรุ่นล่าสุดนี้ เพื่อให้คุณได้สัมผัสเสน่ห์ของ BMW Xpo ที่พร้อมจะเปลี่ยนทุกการเดินทางให้กลายเป็นประสบการณ์สุดพิเศษ BMW Xpo 2025 เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทำให้สายตาทุกคู่ต้องหันมอง ด้านหน้าของรถถูกออกแบบมาอย่างเหนือระดับด้วยกระจังหน้าไตคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW ที่ถูกปรับโฉมให้มีความโฉบเฉี่ยวและหรูหรามากยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวคมพร้อมเทคโนโลยี Adaptive Laser ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพถนน กันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตพร้อมช่อง